อยู่สูงๆ คน ต้นนี้ตัดเกือบเบิดแล้ว ยังบ่กี่หน่วยแล้ว ไอ้ต้นใหญ่กว่าหมู่นี่ เนี่ย ตัดแล้วเด็กกองหนึ่ง นี่กองใหญ่เติบ เห็นปะ โน่นนี่ โน่นนี่กองหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปขึ้นต้นใหม่ ต้นนั้นก็ใหญ่คือกัน มาเบิ่งต้นนี่พี่น้องบัดนี้ พี่น้องลูกหลาน สิพามาขึ้นทุเรียน ขึ้นเรียน เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันดกหลายบ่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ อ๋อ ลมก็ เบิ่งใกล้ๆ มันหน่วยมันดกไหม อุ้ย ดกขนาด มีแต่หน่วย เขาเจ้ากำลังจะขึ้นตัด กำลังนั่งพักกินน้ำกินท่า พนักงานตัดทุเรียน
แทงไว้หน้านี่ ตัดเรือ ตัดอีกต้นเดียวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง
จะไปรบกวนเพื่อนแล้ว
เพิ่นกำลังขึ้นตัด
ตำรวจอย่าไปยืนหลังนะ
แล้ว ไม่กินแกงแล้ว ฮะ คนอยู่ตัดกล้องเปียกหน่อย อยู่ห้วยตามิ่ง อีกต้นเดียว ไป โอเค โอเค จัดการของเขาเลย
กลับมาเนอะ จะรับทุเรียน ปั๊บ งาน โอ้ ของจริงๆ เว้ย คนรับเรียน
มาแต่ชลบุรี
กินข้าวในนู้นอะ
พุ่น คนตัดขึ้นถึงยอดแล้ว
เดี๋ยวคอยไปทำแป๊บ เดี๋ยวทำน้ำพริก นี่มาเถอะ
โอ้
นั่นลงแกนะ
ถอยมาเบิ่งไกลๆ เดี๋ยวสิตกใส่หัว เอา
เอา เออโนกันแล้ว ตะมันบ่นี่ โนกันจะโยนได้เลยนะอาจารย์เนี่ย เอาอาจารย์เอามา
วันนี้ห่อไป
โอ้ ไปไหนกันมันแน่ จารย์
โอ้ ลมก็พัดแฮงบาด <laughs> เอา ไหม้แล้ว โยนลงมาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเดี๋ยวนะ ชอบทำอยู่นะ เดี๋ยวกินไม่อยู่นะ
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งคนรับบ้าง เบิ่งคนปิดอ่ะ
ปีนี้คุยเนี่ย
น้ำ
โน่ พ่อแกนี่แกก็อยาก
ไม่ใช่
ตัดก็ไม่เลย
น้ำใส่เลยนะ
ถ้าบางคนรับบาดนะ
อ๋อ ไปโอเค อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย มา เดี๋ยวติดรู้แล้ว เอาไปนี่
เอาไปนี่น้ำร้อน เออ นั่นนะ ที่ใส่ถุงมือน้ำร้อน
ถึงโมกินได้ไหมก่อนน้ำร้อนนึงไง
ลองนะจ๊ะ มาเออ เราไปที่จัดเอียงกันนี่
เฮ้ย ไป เก็บกินกันแล้วเนาะ
เก็บมันเลย ปิ้ว จะไปปืนกันลิดไอ้ต่างปั๊มไปปิ้ว
โอ้ ดัง ดัง
ดังดี ดังดี เอา นี่รถคันที่สอง กำลังจะทุกไปอีกแล้ว รถซาเล้ง
น้ำลงพอได้
เนี่ย เอาลงจากต้นนี่ ต้นเดียว เดี๋ยวซาเล้งหนึ่ง
นั่นก็ห้างนั่นนะ เอาใจครับ ครับ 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 อ้วนนี่กันวันนี้นะ
อ้วนเลยผมที่ถูกได้น้อยว่าขันแต่ผมไม่ถูกก็ตัดมา
อาจารย์
แต่ก็ไม่ถูกนะตัดได้น้อย เอาลาว ไปเลยเลยก็
โอ้วัวเลยพัก
ทุเรียนสุกแล้ว ครับกำลังให้คนขึ้นทุเรียน <laughs> ใส่ซาเล้งขนไปทางนอก กำลังสีบรรทุก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขาขึ้นทุเรียน รับทุเรียน
จะไปไหมสีนก สีนี่เลยก็ ไอ้ยา ไอ้ยา
นี่ป่ะ
สีละแม่ไหม สีว่า
เดี๋ยวจะพาเบิ่ง
มันถึงสุกก็ไม่
โอ้ เสียงดังเป็นตาย้านเลย อ้ออยู่สูงๆคน
จับยาวเอาไม่นั่นนะ จริง
จองอะไร
ตัดสักสองสามต้นก่อนวันนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าเขาตัดอีก
มาเลย
แล้ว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  มันส่งมือมาละ
นี่ข้างในใส่ปุ๋ยด้วย ข้อเสีย
นี่กองหนึ่ง
สอง พี่ก็ลืมบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย เครื่องนี่
สองต้นหน่อยๆ
เหมือนเดิมนะ เอามา ด้วย
ร้อง
เอา
ไม่ก็ตักนะ มันเป็นก้อนนะเนี่ย เป็นก้อน
โบลิ่งเลยลูกนี่ ไอ้ยะ นั่น ลูกเล็กๆ
โดนทิ้งมาเลย
เฮ้ย เก็บได้ไหมนี่
เอา
เดี๋ยวจาน
ฟางเลย
จาน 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 ก็เหลือจาน
ลูกกูเล็กๆ
ก็เหลือ มาเหลือจาน
ไอ้นี่
จานเล็กๆ นั่นแหละ ไปแล้ว
เล็กเต้าอีก
นั่นแหละพอดี
สาม
เมียผู้ชอบเล็กๆอ่ะ
สาม
เล็กจริง
เดี๋ยวฆ่ากัน สามนั่นเลยชอบไม่ชอบรัง
นุ่นครับ
อยู่ไหนนั่น
นุ่นครับ
ไหนเลยมา
เที่ยวที่สาม กำลังสิไปอีกแล้ว เบิดบ่ละลูกชาย
เดี๋ยวเขามาไหม เขามาเอาอยู่
ไป
ต้นนั้นนะที่ยังบอดเอาลงหลาย
ค่อยๆไป ไม่หามยกล้อ
พอมีดีดีมาก
ขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิเดินทางแล้ว
เอาลงนี่ก็
ก็อยู่3-4หน่วย เต็มรถคันหนึ่งพอดี ล้นรถอีก
ได้เหรอกิโลได้เหรอก็หน่อย
หืม
ได้กิโลได้เหรอ
เอาขึ้นรถแล้วต้องเล็กกิโล
เนี่ย
ได้หลายโลอยู่
ตัดได้ไหม
ทำเป็นท่าเล่าเลยวันนี้
ฮะ ผมไม่ใจได้เกี่ยวเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเต็มรถพอดี
ไม่ใช่ว่ามี
เที่ยวแรกเที่ยวแรก
ครับ ช่วยกันนี่ ไม่หาที่วัดตัดได้มา
นั่งเที่ยวสองบาทเนี่ย
รู้เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ ไม่ได้ซื้อนี่ตัดรับจ้างตัดเลย ตั้งตัดมันก็ไปได้
โอ้ก็เราแต่นะกันรับจ้างไม่ได้เราก็หาเถ่าแก่เยอะเยอะอยู่แต่นั้นนะ
แต่เมาเลยได้
จะมาตัวนี้ก่อนเอาก่อน
ตั้งแต่ต้นเลยรู้เลยรู้ก็คือตัดก็คือเลยเมาเลยแต่ที่เมาได้แบบนั้น เดี๋ยวผมเมาลงผมไม่รู้ร้านสำคัญพอเราครับซึ่งว่าขนมมั่งวันนี้มั่งผมไม่เอา ครับ ครับ
ซึ่งไอ้